ทำไมการแปรรูปอาหารถึงเป็นเนื้อหาที่มีความรุนแรงอยากรู้จักไหมทีเนี้ย เออ ไหนๆก็ไหนๆ where where is where where แล้วนะ <laughs> มา ChatGPT ช่วยข้าหน่อย การแปรรูปอาหารทำไมถึงถูกมองว่าเป็นความรุนแรง การแปรรูปอาหารอาจถูกพิจารณาว่าเป็นเนื้อหาที่มีความรุนแรง ในนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาของ Facebook เนื่องจากกระบวนการการแปรรูปอาหารบางประเภทอาจมีลักษณะที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจหรือรุนแรงนะครับ รุนแรง <laughs> ซึ่งอาจรวมถึงการฆ่าสัตว์ การตัดชิ้นส่วนสัตว์ การใช้เครื่องมือที่ดูน่ากลัวหรืออันตราย กระบวนการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมอาหารที่มีลักษณะที่รุนแรง การแปรรูปอาหารในบริบทนี้อาจหมายถึงข้อที่หนึ่งนะครับ การฆ่าสัตว์ วิดีโอที่แสดงการฆ่าสัตว์เพื่อใช้เป็นอาหารเช่นการเชือดการทุบ หรือการให้สัตว์ตายด้วยวิธีอื่นๆ ซึ่งเป็นภาพที่อาจดูรุนแรง หรือทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจ อันนี้ประการแปรรูปอาหารข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง การตัดชิ้นส่วนสัตว์ กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการตัดหรือหั่นชิ้นส่วนสัตว์ เช่นการถลกหนัง การตัดหัว การแยกชิ้นส่วนต่างๆ ร่างในร่างกายของสัตว์ สาม ครับ การใช้เครื่องมือที่ดูน่ากลัว การใช้มีดขนาดใหญ่ การใช้เลื่อย หรืออุปกรณ์อื่นๆที่มีลักษณะน่ากลัวหรืออันตรายในการแปรรูปอาหาร ข้อที่สี่ก็คือกระบวนการที่มีลักษณะกราฟิก การแสดงเลือด อวัยวะภายใน หรือส่วนต่างๆของสัตว์ในลักษณะที่ชัดเจน และกราฟิกซึ่งอาจดูน่ากลัวหรือรุนแรง เนื้อหาเหล่านี้อาจถูกพิจารณาว่ามีความรุนแรงและไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถูกนำเสนอโดยบริบทที่ไม่เหมาะสมเช่น การให้ความรู้หรืออธิบายกระบวนการในเชิงการศึกษา เนื้อหาที่มีลักษณะนี้อาจขัดต่อแนวทางของ Facebook ที่ต้องการรักษาความปลอดภัยและความสบายใจของผู้ชม ดังนั้นเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเหมาะสมสำหรับผู้ใช้ Facebook จึงมีนโยบายที่เข้มงวดเกี่ยวกับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปอาหารที่มีความรุนแรง ซึ่งอาจส่งผลให้เนื้อหาประเภทนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างรายได้หรืออาจถูกจำกัดการสร้างรายได้บนแพลตฟอร์ม ชัดไหม อันนี้คือการขยายความ ขอบคุณ ChatGPT ครับ